แล้วก็มีโครงไก่ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยครับผม มาสิพามาเบิ่งว่าสิเป็นตาแซ่บส่ำใดครับ จวด อืม เบิ่งครับ ก็มีตีนไก่ครับผม แล้วก็มีโครงไก่ครับ มีเลือดครับผม
เปื่อยๆ
ก็กำลังเปื่อยครับนี่โอ้กินได้ง่ายสบายเลยครับผม ส่วนผักบ่ครับผักกะนี่ครับ อืม ผักกับก็มีคะน้า ถั่วงอก ผักบุ้ง ส่วนอันนี้ก็จะโรยกบหน้าครับผม และเราก็มีนี่ครับ มีเส้นด้วยครับ เส้นเส้นเล็กนะครับ ดูแม่ครัวครับผม ดูหน้าตาแม่ครัว
หอมมาก
อืมเบิ่งนะพี่น้อง โอ้ ครัวกะสิหกแง่แล้วครับผมเฮ็ดกินซุมื้อครับ ต่อมาก็สิทำการลวกเส้นครับ โอ้อันนี้ผมสั่งแบบพิเศษนะครับ
เอาอีกไหม
เตากับกระทะกับสิน้อยนึงครับผม ก็พอดีเฮ็ดกินแหละครับ
เอาอีก
แล้วก็ยังมีกระเทียมทอด
เทียมเจียว
กระเทียมทอดนะครับ กระเทียมทอด กระเทียมเจียวนั่นแหละครับ อันเดียวกันครับผม เราก็จะโรยผักลงไปให้มันสุกครับผม
สูตรให้กับเส้น
ปึ๊บ นี่ครับ แป๊บเดียวสุกแล้วครับ ดูครับ ดูสีสันเส้นครับ ผักคะน้า ผักถั่วงอก ผักบุ้ง มีเต็มพิกัดในราคา
นี่แหละ
น้ำเลือดพดๆๆๆครับผม ใส่กระเทียมทอดลงไปครับ ใส่ผักชีต้นหอมลงไปครับ และต่อมาเราก็มาใส่น้ำซุป ตีนไก่ โครงไก่ นี่ผู้ใดมักกินตีนไก่มาเด้อครับ มาเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน้าตากับแซ่บๆน้ำซุปนี่หอมหอมครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ครับ เบิ่งหน้าตานะครับว่าจะเป็นตาแซ่บขนาดไหน แซ่บๆน้ำกันครับ